งัวเราก็มีตัวพีๆเนี่ย เขาเลยจะหมูจากว่าสุกเนาะหยามาลาย
โอเจดำนะ
ครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนสมองสุบอน มาพบมาพอกับสั่งแม่น้อง บี เอ็ม นี่แหละพี่น้องเลย วันนี้ให้จะมา กินเหลียง กระจอยเหลียงพี่น้อง นางได้เงินเดือน
ถ้าจอยเลี้ยงทีมงานพี่น้อง
อ่าคือตอนนาแทน
นะนะ
เจก็เรากำลัง หั่นหมูพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มาพี่มาพี่ เออ อย่าไปสอเอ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 อนี่นี่ของเจ้านี่นี่นี่ อ๋อ
ตอนนี้ก็ยังมาบ่ครบหรอกเนาะ
นี่
ยัง
ยังมาบ่หลายคนบ่ได้พี่น้อง โอ้ ทางทาง
สบายดีพี่น้องสบายดีปลาลุงลูก
ทางหน้าก็พากัน ลงคลิปอยู่พี่น้องเอ้ย
สบายดีปลาลุง เห็นอยู่กล่อง
สั่งน้องเดือนพี่น้อง
ลูกขอที่ตาเป็นน้องด้วยนะเด้อขอบคุณหน่อยนะ
น่าขอบคุณหลวงหนะ อ่ะก็ยูทูบเบอร์คือกันพี่น้อง เจได้พี่น้องอันนั้นนะ
เจสาย
เจสาย
อืม
ไปซักเฮ้ย กูไม่แย่งหน้าที่ผู้บ่าวน้อยมึงมาแซ่บ
อันนี้ก็ยูทูบเบอร์คือกันพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง สายกิน
ส่วน <laughs> สิหากิน เดี๋ยวก็เราเห็ดตอนบางใหญ่บางใหญ่เลย
บริโสได้เฮา
ก็หมักใหญ่ว่าน่ะก็สิปาดไว้ยังอันนั้นน่ะ กำลังสิมักหมูพี่น้องเลย
เรื่องเป็ดยกให้น้อง
น้องยังไง
ให้น้องงัว
<laughs>
น้องงัวจะเอาขาโตเป็ดโตละเศร้าวะมันซับเจ้า เจ้าของบ่มาพี่น้อง
พี่ของยังไปธุระพี่น้องเลย
ป้าเฮ้ยอันนี้มัน
ก็เจ้าคือเห็นหลอนคักแท้เนาะ
มันจะแสบเนาะ
เออที่มันขึ้นมาแดงๆมัน
เห็น เห็นหลอนคักอะไรรอหั่นนะคักแท้
ทอดไปแต่สีแสบเนาะ
เปิดการยืนยัน
เห็นมื้อนั้นโอ้ยก็จะเห็นใส่บุญบานนะ
สองขั้นตอน
จนไปเผาใหม่
วันที่หนึ่ง
นี่
เออ ชุดใหญ่อยู่ได้ผลเลี้ยงกับพี่น้องเป็ดสิบเอ็ดโลเลยนะเว้ย
เป็นอะไร
แม่
เป็ดสิบเอ็ดโลกับหมูอีก
ทีมงานหลายพี่น้องเฮานี่แหละให้นางจัดหนักเรื่องทีมงาน
หมูอีกห้าโล แล้วก็มีน้ำ
เพราะว่าทีมงานทุกคนนะก็ซอยนางลงขีเบิดกูกูทุกคนเนาะ
น่ะ
ก็เลย กระเทินนางเลี้ยงก็เลยจัดหนักพี่น้อง
นานๆได้กินของนางที่ได้
แม่น บ้านนี้ก็คือสีผุนแหละ ทำงานใดเนาะพี่น้อง
ลืมผมยังเนาะ
เลี้ยงหัวหน้าอะไรก็ทีมงานให้แบบ ให้ก็ซอยนางพี่น้อง
ม่วนเลยบ่ต้องใส่เสียงพิณเลยคลิปเองบ่ก็ <laughs> ก้องแก้งก้องแก้ง มันก็จะ
อันนี้โลหนึ่งบ่นี่เจ๊
อืม
ฮะ
แม่น
ก็จะแถมมั้งกระดูกมันเนาะ
แม่นเป็นแทน
มันก็จะแถมก็จะคิดว่าสิมากินหมูกระทะก็จะก็แถมมาใส่น้ำซุปมัน มันพาบ่เขาบ่เฮ้ย
แม่นต้องเข้าใจบ่มีผัว
มีเด้ มีเด้ค่ะ
มีกับเบิ่งสังเกตเบิ่งพี่น้อง
ถ้าไม่ห่างไม่หมายพี่น้องเอ้ยมีสองดวงได้เมดนะ
แม่น
ปีแล้วก็มีได้ใช่ตัวนี้จะว่าขาวเฮ้ย
เออดวงตัวนี้แล้วไม่ได้แล้ว หนึ่งไหนค่อยๆเอา
ตัวนี้จะว่าขาว เอาบอกดู
นั่งนั่งไม้
ชาวจอยว่าถ้าได้เงินเดือนนะชาวจอยสิมาจัดอยู่ หน้าเจดำเลยนะ นางก็มาตามสัญญา
มื้อนี้อยู่นา มื้อนี้อยู่เที่ยงนาเจดำได้พี่น้องค่ะอยู่ห่มข้าวน่ะบ่อยู่เที่ยงนา
มันห่อน
มันร้อนอยู่เที่ยงกันแล้ว อากาศมันร้อนฝนสิตกอีกวะ
เชฟด้วยนี่เนาะ
เชฟกระทะดำ <laughs> เป็นเชฟกระทะเหล็ก
ตรงนั้นไปเออนั่นมาไปเอามันมานะพี่ใจอีก
โมไปเผา บรรยากาศ ใครอยู่มันยังขึมเนาะมันนี่เมื่อวานคือบ่ขึมคือว่า มีแต่แดด เขาก็สุกเลยค่ะ อืมกองขี้เกียจเราน่ะสำเราสิเอาลงหน้าเนาะเฮ้ยบัดนี้
เอามายืมมาเฮ้ยนะ
อิหยังแนวปรุงบ่
มีอะไรบ้างคะ อือหือเกลือมีปะ
อ้าวก็สิมีอยู่ในหั้นแหละ
ซ้อนเป็นนวดเจดำพี่น้อง
ใส่หลายๆแล้วบ่
เพิ่นว่านัว เป็นนัวเพิ่นน่ะนัวพี่น้อง บ่แซ่บให้หมู่ไปพี่น้องเอ้ย
<laughs> เรื่องนัวบ่ต้องบ่ต้องถามถึง
บ่แซ่บอย่ามาถามเด้อว่าบ่นัว
ถึงนัวปลอมกันบ่แซ่บนะ
แม่น ใส่ลายปานนี้สิบ่นัวเนาะ
กำลังหมักหมูพี่น้อง เป็ดเพิ่นก็ลกคนอยู่ทางพู้นทางแจ
น้องเอิญเอาเกลือมาเนี่ยลูกหลา
สวัสดีจ้า
ปิดบ่เฮ้ยเจ๊ดำก็มาเข้าคลิปเฮาแหน่
เกลือมาแล้ว
สบายดีจ้า
สบายดีพี่น้องปลาเหยื่อปูเกลือไปลูกอาร์ตที่ทาง
เอามาแล้วเกลือน่ะ
แล้วเราก็ไปเบิ่งดวงมาพี่น้องเราสิมีข่าวดีเร็วๆนี้เราอะ
ติดตามรับชม ขอบคุณหลาย
อ่าโถสิบ่จักหมักพริกบ่จักอันนั้นบ่ต้องจำแจ่วแล้วบ่เห็น ปรุงจังไดวะ
โควิดเศร้าเนาะหาสิโอ้นี่บ่จะ
อันนี้หมูหมูห้องไหบ่
ออนออนน่ะ
หมูน้ำปลาแดกค่ะ
<laughs> ยังเห็นแต่เสือร้องไห้เขาเจ้าใส่อัน ใส่บักพริก อันนี้หมูห้องไห้
หลับแล้วจ้า หลับแล้ว
เอาเนาะ
ลุงมา
สบายดีบ่จ้าทั้งนั้นเป็นอะไร
มามัดดิ
ฮะ ตะกะซ่าไม่นอกนะเจ๊
พี่เกลืออยู่พี่โอ้ยเฮ้ย
ว่า ว่ามึงกินผู้เดียวแล้วแหละเออนะ
ไม่ต้องเศร้าเพื่อนอย่างกัน
ยามแล้งอ่ะบ่มีขี้ตมแต่ขี้ฝุ่นกับขุมมันเป็นหลุมหลาย
เยอะๆๆๆ
ฝุ่นก็หลาย
อืมรถยาแทกมือหน่อย
พอเลยเฮ้ยเกลือน่ะ
มันเสียลงมาได้บ่ ใกล้เคียงแล้ว
ได้ไหมเอิญ
แต่ยังหนุ่มอยู่เด้หน้าตายังใสเต่งตึงอยู่
โอ้ยเราหาที่ชามเลย
ผิวพรรณยังดูดูดีเนาะหน้าตายังแดงเต่งตึงอยู่ แดงอยู่แล้ว
จากภาษาไม่เจก็เรากับพี่น้อง เอาตั้งหน้าไปยังบัด ตั้งหน้าไป เอาพิงแดดมันเป็นหยัง
ก็มี
คือว่าเขาก็ให้กินเลย
เนาะ ใจ
เรียกร้องความสนใจวะ
อืม
นี่เราก็สนใจจากผู้เจ้า
ครอบครัวเฮา
ชิมแล้ว
ก็มีส่วนน้อย คนสองคน
ใช่ละเตานะเอาเตามาซีม
หัวเตาเขาก็ไปเป็ดแล้วเฮ้ย
เดี๋ยวเข้าไปเป็ดบะ
อืม ไปล่างให้เขาฉันเอา
สิบ่จ้างบ่ จ้างไว้ก็ดีเนาะหมูไปแล้วนี่ เรียบร้อย
แม่แม่
ป้าพี่น้อง
มีเรานี่
กินแต่แซ่บ
เต็มแน่เพราะว่าเพิ่นก็มีรถไถรถจักรมีเถียงนาออกต่อ
ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเลยพี่น้องหน้าตาก็สิประมาณนี้ ซอยแล้วพี่น้องบ่ได้ถ่ายตอนอันนี้ย่างพี่น้อง อันนี้น้องสาวหลาพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง นั่งเออยืนเบิ่งเจ๊กเราซอยหมู
แม่มินนี่พี่น้อง
อยากแล้วนะ
ไปพี่น้องอย่าส้นไล่เฮ้ยง่ายง่ายน่ะเห็นบ่
กำลังสิตำมาหง เจ้าภาพพี่น้องเจ้าภาพอันนี้เฮ้ย
ก็เป็นแนวนี้ได
สำหรับพี่น้อง
เจ้าภาพจงเจริญ
สิเต็มเลยสิเต็มยังไงหนึ่ง
อ่า
สำหรับเราเนี่ย
แม่แต่กำลังสิตามพี่น้องเลยแม่น้องคิงคำกะกำลังซอยหมูอะไรพี่น้องก็มี
ซอยเบิดแล้วบ่เฮ้ยบัดนี้
ซอยแล้วรถละเฮ้ย
เนาะได้เวลาแล้วเนาะ
ฟ้าถล่มมาคามไป
จ้อย ทูต้องหานั่นแหละ สาวยายเงิน
ว่าแล้วก็
สาวซุยสาวซุย
เอ้ยบริษัทบริษัทได้โทรหานะฮะ
โทรหาโลด
ไม่ใส่ได้เราบ่ได้เฟซ
งาน ได้แหละ
อ่าจ้ะ
เดี๋ยวแสดงเขาหาซื้อด้วย
โตคือเอาหลาย
อืมเขาจะอะไรอ่ะไปเลย
เอาแบบที่พายไว้
คิงคำกับบ่สบายดีปลาลุงเลยคิงคำก็
สบายดีปะลุง
ชวนปลาลุงมากินหมูนำกันหน่อยกว่า
ปลาทงมาค้านทีน่ะ
กินหมูแม่จ่อยดีกว่า น่ะ อุ้ยแซ่บบ่ลูก ว้าสีมือแม่เกาเหลาแซ่บว่าซั่นลูกสาวเพิ่น
ว่ามันมีความชิมจ้ะ ติดอีกซ้ายหนึ่งอยู่ บ่วงจองจะได้เฮ้ย กินบ่
ว่าไปกินแล้วนะ
ซุยมันติดอีกซ้ายหนึ่ง
แต่ละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็
แล้วมาให้กินแน่มอน
พบกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องบี
ในน้องไปเจดำ
เอ็ม ในเด้อพี่น้อง สำหรับพี่น้อง
ไปแล้วพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดีคิงคำ